เริ่มแรกที่ไปไปวัด
เริ่มเริ่มแรกไปวัดอ่ะก็คือ
ช้างเผือก ปีไหนปีไหน
อ่ะปีสามศูนย์
ปีสามศูนย์ตอนนั้นพี่พี่พี่อะไรพ
คือตอนนั้นจบมาจบี่มา
เป็นทหาร
อ่าเป็นทหารจบมาเป็นในสิบใหม่
อ๋อ ครับ
อ่าจบมาตอนนั้นก็อายุยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้ากำลังหนุ่มแน่นเลย
กำลังเฟี้ยวเลยนะ
มีจักรยานอยู่คันนึง
แล้วตอนปั่นจากในเพชรอะไอ้ที่ค่ายไปไปวัดได้กี่โล
ยี่สิบสามกิโล
แล้วตอนนั้นเป็นลาดยางยัง
ยังมันเป็นดินลูกรังอยู่
เป็นเป็นลูกรังแล้ว มีแต่ป่านามีแต่เขาป่าข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยนะ
มีแต่ป่านา สะพานก็เก่าๆสะพานที่สร้างใหม่ด้วยกันเนอะ
โอ้ อ่าปั่นไปคนเดียว
ไปคนเดียวไปเที่ยวอยากไปบ้านหลวงพ่อทบเพราะว่าเป็นพระประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ไง
อ่า อ่าอ่าอ่าแต่หลวงปู่ตายแล้วสิ้นแล้ว
เราก็ โอ้สิ้นแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้ว
อ่า ตอนนั้นพี่น่าจะทันหลวงพ่อแก้วเอ่อที่เป็นเจ้าวาด
อ่า เพราะพี่จบมาปีสามศูนย์ไง
อ่าครับ
เมษาสามศูนย์รู้สึกจะประมาณสามสี่เดือนถึงไปอ่ะ
อ่า
น่าจะอยู่ประมาณช่วงตุลาพฤศจิกาอะไรเนี่ย
อ่าอ่าไปแล้วไป
เราก็ปั่นไปเที่ยวแล้วไปรอบแรกเนี่ยยังไม่มีกล้อง
ครับ
อันนั้นก็ไปแล้วเช่าสมเด็จมาได้สององค์ปีหนึ่งแปด
สมเด็จ ปีหนึ่งแปด
อ่ากุนั้นนะเอามาจากเขาเรียกมณฑปเนาะ
ครับ
มณฑปที่หลวงพ่อทบนะ
อ่า
นะเช่ามาสององค์ไปเห็นหัวไม่ขีดเห็นหน้าฝรั่งเห็นฐานใหญ่ฐานอะไรบอกอู้ผ้าอะไรรู้เละกิเลหัวก็รีบๆตอนนั้น
เออ ไม่ไม่ได้เอามา
ไม่เอา
แต่ไอ้นั่นจะแพงสุดแล้วตอนเนี้ย
แต่แพงสุดตอนนั้นคือหน้าฝรั่งเนี่ยร้อยเก้าเก้า
จากวัดนะปีสามปีสามเลยนะ
หัวหัวไม่คิด ปีสามศูนย์
ปีสามศูนย์หน้าฝรั่งร้อยเก้าเก้า
อ่า แล้วก็หน้าหัวไม่ขีดกับฐานใหญ่น่ะเท่ากันคือร้อยสี่สิบห้าบาท
เออโทษทีพี่ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่
หกสิบ
อ๋อหกสิบโอ้ยังดูหนุ่มอยู่เลยเนาะโอ้สุดยอดสุดยอด
เกิดศูนย์หกอ่ะหกสิบ
เกิดศูนย์หกสิบเออ
อ่าหกสิบ
แล้วสรุป
แล้วทีนี้
ครับ
พอได้มาก็เอามาเก็บไว้บนหิ้งนั่นแหละไม่มีกรอบไม่มีอะไรเพราะเขาเอามาจากมณฑปใช่ไหม
ครับ
แล้วพอมาปีสี่สองเนี่ยดังเปิดกู่ใต้ฐานน่ะพวกกรุงเทพมาเช่าไปหมดเลย
อ๋อแล้วดังได้ไงดังได้ไงความหมาย
ดังเพราะอ่าอ่าลงอ่าลงชายแดนภาคใต้ไง
ครับ
ระเบิดไอ้ที่ดูไอ้ทหารที่เอาเอาเอาไอ้อะไรนะตะกรุด
เออตะกรุดหลวงปู่
แล้วก็ผ้า
พระประเจต
ผ้า
พระยันพระอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผ้าไม่ใช่ผ้ายันเป็นผ้าอะไรนะผ้าจีวร
อ๋อพระจีวรแค่พระจีวรหลวงปู่นะที่ห่อศพอะนะ
อ่าปีนั้นก่อนปีนั้นน่ะไอ้ศาลาที่วัดชนแดนไฟไหม้
ครับ ครับ
แล้วผ้าจีวรกับพระหลวงพ่อทบที่เป็นไม้อ่ะไม่ไหม้รอบวงเลย
อ๋อ
นั้นก็เลยดังตั้งแต่ปีปีนั้นมานะ
แล้วแล้วประสบการณ์ที่ทหารไปภาค
ไปใต้ก็คือไปใต้ก็คืออ่าพวกใต้มันวางระเบิดใช่ไหม
ไปใต้เป็นไงครับ ครับ
รถผ่านไม่ระเบิดแต่รถชาวบ้านวิ่งผ่านมาระเบิดอ่ะ
อ๋อรถทหารเนี่ยที่มีวัตถุมงคลหลวงปู่
อ่า ที่อ่าที่ไปจากเพชรบูรณ์อ่ะ
เออไม่ระเบิด
ไม่ระเบิด
แต่ชาวบ้านที่ขี่ตามมาระเบิด
ตามมาระเบิด
แล้วก็มีประมียังไงพี่
มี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 อ่ามีอันนั้นแหละมีผ้า ผ้าสบงหลวงพ่อทบแล้วก็มี มีอะไรมีตะกรุด
อ๋อ
ตะกรุดที่ว่าเป็นธงเป็นอะไรนะ
ขาวตะกรุดธงชาติอ่าครับ
น่าจะก่อนประมาณหลังหลังจากที่ได้สมเด็จมานะแล้วพี่ก็ไปเที่ยวอีก
ครับ ไปเที่ยวที่วัดอีก
อ่าแล้วเลยมีกล้องซื้อกล้องตัวหนึ่งกล้องเล็กๆของ ยี่ห้ออะไรนะไปถ่ายแต่แต่เราไม่รู้ไงว่ามันถ่ายไม่ติด คือถ่ายที่ที่โลงศพแกเนี่ยถ่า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 ย
โหพี่พูดแล้วขนลุก
ถ่ายถ่าย
คือพี่ลงทุนซื้อกล้องเพื่อจะไปถ่ายรูปหลวงปู่มาบูชา
อ่า
ถูกไหม
ใช่
แล้วเอาแล้วยังไง
ไอ้แล้วก็ถ่ายถ่ายโลงแก้วใช่ไหมเสร็จแล้วมาถ่ายที่มาถ่ายรูปปั้นที่ที่ยืนอยู่ก่อนที่จะถึงโลงแก้วอ่ะ
ครับ ครับ
พอเอามาล้าง ติดแค่รูปยืนแต่โลงแก้วไม่ติดเลยสักรูป
ทั้งหมดกี่รูปพี่
ก็เป็นสมัยก่อนเป็นฟิล์มเนาะ
ครับ
<laughs> ฟิล์ม
อัดน่าจะสามสิบกว่าช็อตอ่ะ
อ่าแต่ถ่ายถ่ายเยอะถ่ายประมาณสิบกว่ารูปอ่ะ
เออ เออ
คือไม่ถ่ายหมดฟิล์มหรอกคือถ่ายหมดแล้วก็เอาไปล้าง
อัศจรรย์คือติดรูปด้านหน้า
คือไม่ไม่ติดติดแค่รูปที่หลวงพ่อยืนอยู่อะ
อ่า
รูปรูปปั้นนะนะติด
แต่รูปในโลง
แต่รูปที่อยู่ในโรงในอะไรไม่ติด
ในโลงแก้วนะ
ไม่ติด
ไม่ติดสักรูปเลย
ไม่ติดรูป
สิบกว่ารูปนะ
พอตอนหลังพอหลังก็ไปใหม่เลยไปถามมัคคทายกอะไร
ครับ
มัคคทายกบอกว่าถ้าไม่ขออนุญาตแกถ่ายไม่ติด
นี่หลวงปู่สิ้นแล้วนะ
ใช่แล้วแล้วตอนที่พี่ไปปีสามศูนย์น่ะเล็บยังงอก
ครับ
ขนขนยังงอก
ใช่ใช่ใช่
นะอันนี้เรื่องจริงไปเห็นมากตา
ใช่เรื่องนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
แต่ถ่ายรูปไม่ติดเนี่ยตอนแรกก็ไม่ไม่เชื่อไม่ใช่หรือ
อ่า
แต่มาล้างมันก็ไม่ติดจริงแต่ทีเนี้ยพอพอไปรอบหลังก็กล้องตัวเดิมนั่นแหละแต่ฟิล์มตัวใหม่
เสร็จปุ๊บ ไปรอบที่สองอีกเอากล้องตัวเดิมไป
ก็เลยต้องจุดจุดธูปจุดธูปจุดธูปเข้าไปไหว้ในมณฑปอะ ว่าขออนุญาตถ่ายรูปนะหลวงพ่อลูกต้องการเอาไปบูชาอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเอามาล้างติด
โห ครับ
แต่นี้อยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาสมเด็จอ่ะ
เป็นเหตุผลที่ เป็นเหตุผลที่ผมรักหลวงพ่อทบแบบสุดใจ
คือไปพอพอตอนหลังอ่ะไปศึกษา
ครับ
ว่าหลวงพ่อทบเนี่ย แกมีวิชา อะไรนะกสิณไฟแล้วแล้วมีรู้จักหลวงตาพงไหม
รู้ครับ
ไม่ใช่หลวงตาตาพง
แต่ผมไม่รู้จัก
ตาพงนี่ก็คือเป็นคือแกอยู่ที่ทานทิพย์อยู่ที่มพันยี่แปดด้วยกันนี่เนี่ยแกเป็นมัคคทายก
ออกเป็นมรรคทายก
ตอนทำบุญอะไรต่างๆก็จะไป จะไปเชิญแกมาเป็นมัคคทายกสวดเวลาทำบุญกองร้อยแล้วกองพันอะไรเนี้ย ทีนี้พอไปคุยกับแกจริงๆอ่ะเริ่มสนิทกันก็คุยกันอะตาพง ตาพง อ่ารู้จักหลวงพ่อทบไหมไม่รู้จักได้ไงก็ ตาพงเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทบ แล้วบวชกับหลวงพ่อทบเป็นเลขาหลวงพ่อทบ
อ่า อ๋อ อ่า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 บวชกับหลวงปู่เลย
แต่ขอของแกไว้ที่เป็นหลวงพ่อทบอ่ะแกตายก่อน
อ่า
งานศพอะไรก็ไปเนี่ยเลยไม่ได้จากแกเลยสักอย่าง
เออ
ทีนี้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ตรงแกบอกว่า มีวันหนึ่งไปบิณฑบาต เดินตามไอ้พง ไอ้พง
เออ
ตามมาฝนตก
อ่า
ที่ดูจะเดินไม่เปียกอ่ะ
ฝนตกข้างหน้าเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ฝนตกอยู่ข้างหน้าแต่หลวงปู่ไม่โดนน้ำฝนเลย
ฝนไม่เปียก
แต่ลูกศิษย์
อยู่สบายเปียก
อ่ามี
ตะพงนี่เปียก
มีหลวงปู่องค์เดียว
อ่าแล้วก็มีตะพงเนี่ยคือเป็นตอนนั้นเป็นเนน
เป็นเนนอยู่
เดินตาม
เดินตามเนนนี่ก็เปียก
เปียก
อ่าแต่หลวงปู่ไม่โดนน้ำสักหยดเลย
ไม่เปียก แล้วทีนี้พงพงมานี่กูทำอะไรให้มึงดูแต่มึงห้ามไปพูดเลยนะ
เออ เออเออเออ
นะแกมาพูดก่อนที่แกจะประมาณตายสักปีนึงปีสนิทกันไง
เออครับ
พี่ก็ไปบ้านแกไปไปเที่ยวบ้านแกบ้านคือบ้านห่างจากค่ายประมาณกิโลนึงอ่ะ
ครับ
ไปมาหาสู่แกประจำ ก็ชอบไปคุยกับแกเรื่องตะพงแกเล่าให้ฟัง
ครับ อ่า
ที่ที่วัดโพเย็นที่บุ่งน้ำเต้าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็ยังมีเหรียญหลวงพ่อทบแกเป็นคนมาบรรจุอยู่ที่โบสถ์ปัจจุบัน
อ่าเหรียญปีสองพันห้าร้อยครับวัดโพเย็นครับ
อ่านั่นแหละแกมามาบรรจุอยู่แล้วทีนี้แกเล่าฟังว่าพงมาเนี่ยเธอจะทำอะไรให้ดู
อ่าอ่า
แกแกเอาก้อนหินมาก้อนนึง
ครับ
ก้อนหินแกบอกว่าก้อนประมาณนี่แหละอุ้มไหวอยู่นะ
อ่าอ่า
เอามาวางไว้ตรงหน้าแก
ครับ
อ่า สักพักแกนั่งนั่งนั่งกสิณแกว่านั่งกสิณตาไฟแล้วแกเพ่งไปที่ก้อนหินน่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วพงไปยกดูที่มาพอสักพักไปยกหินน่ะแตก ออกเป็นสองชิ้นน่ะ
อ๋อ เออหินแตกเลย
หินแตกออกเป็นสองชิ้นเลยมึงอย่าไปพูดให้ใครฟังนะ
ครับ โอ้
ตะพงเพิ่งมาเล่าให้ฟังนะ
สุดยอด
บอกว่าเรื่องอันนี้คือ มีความรู้เรื่องหลวงพ่อทบเยอะมากเลยนะ
เออเสียดายเนาะผมมาไม่ทันเหรอพี่
ตะพงเนี่ยแกตายแล้วก็ไปเผาแกอยู่ที่วัดโพเย็นนั่นแหละ
อ่า
แกตายไปได้สามสี่ปีแล้วล่ะ
พี่พี่น้องครับผมสารภาพอย่างนี้นะผมมากินร้านลาบเป็ดนะครับชื่อร้านพี่อ๋อยลาบเป็ดพอดีเจอพี่คนนี้ครับ แกมีพระแล้วก็คุยเรื่องหลวงพ่อทบกันผมเพิ่งรู้ว่าแกเป็นทหารนะครับ เนี่ยครับเล่าประสบการณ์จริง คำพูดที่พูดเมื่อกี้คือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ
เรื่องจริงประสบมากับตัว นั่นเลยโอ้พูดเรื่องแกเยอะถ้าจะพูดเราต้องนั่งคุย
โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ความมหัศจรรย์นะครับหลวงปู่สิ้นไปสิบกว่าปียี่เกือบยี่สิบปีนะ
อันนี้นี่คือ ลูกศิษย์หลวงพ่อทบโดยตรงอ่ะถึงจะไม่ทันแกก็ ไปที่วัดช้างเผือก
เออนี่ขนาดไม่ทันหลวงปู่นะครับเนี่ย
อันนี้สุดยอด
โอ้โห เอาขอจบคลิป เดี๋ยวอยากให้พี่ บอกชื่อแล้วก็ยศอะไรแล้วก็เกษียณแล้วนะพี่เนาะ
เกษียณ
แล้วก็ข้อข้อมูล
ยังยังยังตุลาถึงจะเกษียณ
อ๋อตุลานี้เกษียณแล้ว
คือตอนนี้พัก
ครับพี่ชายชื่ออะไรครับพูดได้เลยครับ
อ่า ตอนนี้ก็คือยศร้อยโทวรศิลป์สิริธราทิพย์
ครับคำพูดที่พูดมาเมื่อกี้คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
คือเรื่องจริงที่ประสบมากับตัว
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ชาย